สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพาทุกท่านไปเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 เรามาถึงชาวราศีมีนหรือลัคนามีนแล้วค่ะผู้ที่เกิดวันที่ 13 มีนาถึง 12 เมษายนมาดูกันนะคะว่า ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนในช่วงเดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2568 นี้ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างการงานการเงินความรักสุขภาพ และโชคลาภ มาดามขออนุญาตชาวราศีมีนทุกท่านขอเป็นตัวแทนจับลูกเต๋าแทนคุณ ลูกเต๋ารู้อะไรก็ขอให้บอกออกมาว่าชาวราศีมีน การงานการเงินความรักสุขภาพและโชคลาภของคุณจะเป็นอย่างไร และ ควรเสริมพลังบวกรับพลังบุญด้านใด มาดู ตำแหน่งแรกการงาน การงานได้ ชามข้าวสุนัข ชามข้าวสุนัขที่มีอาหารเต็มจนล้นชามเขาบอกว่าช่วงนี้ชาวราศีมีนหรือลัคนามีนงานค่อนข้างล้นมือนะ เป็นช่วงจังหวะที่มีอำนาจวาสนาบารมีเราจะเห็นว่าเป็นศีรษะมังกรนะคะ เป็นจังหวะที่มีอำนาจวาสนาบารมี ในการทำงานของคุณ แล้วก็งานของคุณค่อนข้างที่จะเยอะที่จะล้นมือนะคะ เรียกว่างานมีความอุดมสมบูรณ์ที่จะเข้ามาทำให้คุณเนี่ย มีโอกาสดีๆ อันต่อมาเป็นหัวจ่ายน้ำมัน หัวจ่ายน้ำมันในที่นี้เขาบอกว่างานที่คุณทำเหมือนไปเติมเต็มในส่วนที่คนอื่นเขากำลังขาดทำให้เขาอะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่ามีกำลังใจมากยิ่งขึ้น ใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับด้านที่ปรึกษา นักจิตวิทยา นักพยากรณ์ หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับการที่เข้าไปข้องเกี่ยวกับผู้อื่น แล้วไปทำให้เขาดีขึ้น ไม่ว่าจะเป็น นักการตลาดใดๆก็ตามนะคะ หัวจ่ายน้ำมันจะบอกถึงการที่เรียกว่า จะมีคนเดือดร้อนเกี่ยวกับด้านหน้าที่การงานเข้ามา แต่คุณสามารถดูแล support เขาได้ ไพ่ใบต่อมา ได้ไพ่ใบต่อมาขออภัยค่ะ หน้าต่อมานะคะ ได้รูปต้นไม้ ได้รูปต้นไม้เขาบอกงานในช่วงนี้เป็นงานที่มีความมั่นคงนะคะ มีความมั่นคง มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขาได้สำหรับใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วมีเครือข่ายนะคะ มีโอกาสเติบโตขยับขยายสาขา เพียงแต่ว่าอย่าใจร้อนนะ อย่ามุทะลุ วู่วาม หรืออย่าใช้คำพูดคำจาที่ แรงเกินไป จะไม่ส่งผลดีให้กับตัวคุณ เป็นช่วงจังหวะที่เจ้าอารมณ์ใจร้อนค่อนข้างมาก ตำแหน่งต่อมา ได้ เทวดาเป่าแตรเขาบอกว่าเป็นช่วงที่การงานของชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงมีคนรู้จักมากยิ่งขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ต้องระวังระวังเรื่องคำพูด ที่บางทีเราอาจจะตรงและขวานผ่าซากทำให้ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าไม่ว่าจะเป็นเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานรู้สึกว่า คำพูดของคุณไม่ดีเลยจะไม่ชอบจะเสียที่ลงตรงคำพูดนะคะ ไพ่ใบต่อมาไพ่ใบต่อมา ตำแหน่งต่อมา การเงิน ของชาว ราศีมีน ไม่ค่อยดีการงานดีก็จริงแต่การเงินไม่ค่อยดีได้รูปขอทานรูปขอทานในที่นี้การเงินยังต้องไปพึ่งพาคนอื่นอยู่นะจริงๆเมื่อกี้รูปนี้ยังเป็นมันมาในลักษณะนี้การเงินยังต้องไปพึ่งพาคนอื่นอยู่นะดังนั้นต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารักเข้าไว้หรือการเงินของคุณถ้าเกิดว่าคุณน่ะมีรายได้ที่ดีสำหรับชาวราศีมีนบางคนก็จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณอยู่บ่อยๆนะคะ แล้วก็ ปฏิเสธไหมไม่กล้าปฏิเสธเหมือนอะไรอะศักดิ์ศรีมันค้ำคอคุณอยู่ก็เลยต้องช่วยแต่สำหรับบางคนราศีมีนบางคน อาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นต้องทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ทำตัวน่ารักเข้าไว้มงกุฎต้องทำตัวให้เขาเห็นว่าเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะยืมแล้วเราคืนตรงต่อเวลานะแต่ถ้าเกิดว่าเราทำแต่เราจะถูกมองว่ายืมไปแล้ว เพื่อไปเสริมความสุขความสะดวกสบายให้กับตัวเองคุณเป็นคนขี้เกียจคุณไม่มีความกระตือรือร้นบางทีเขาอาจจะไม่ให้ยืมเพราะความขี้เกียจเพราะความไม่กระตือรือร้นของตัวคุณก็ได้หรือไม่ยืมไปแล้วหรืออาจที่จะต้องไปยืมเพราะอะไรเพราะว่ามีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยนะคะในช่วงของเดือนกรกฎาคมเนี่ยการงานดีก็จริงแต่ด้วยชาวราศีมีนต้องระวังเรื่องการเจ็บป่วยนะคะเรื่องอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจึงทำให้การเงินของคุณอาจจะมีเกณฑ์ของการสะดุดติดขัดอาจจะต้องนอนพักผ่อนอยู่กับที่ไม่ได้ไปทำงานคุณค่าในชีวิตมีไหมมีแต่เพียงแต่ว่าในตอนนี้มันต้องหยุดก่อนเพราะอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้น สิ่งที่ซ่อนอยู่ การเงินของคุณเป็นไงถังแตกอะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าการเงินถังแตกยังต้องการความช่วยเหลือจากผู้อื่นอยู่เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่ดีที่สุดน่ะก็คือ ใช้เงินต้องระมัดระวังสำหรับชาวราศีมีนในช่วงเดือนกรกฎาคมในช่วงเดือน กรกฎาคมถูกละพอพูดเดือนกรกฎาคมเป็นนึกถึงราศีกรกฎแล้วจะชอบพูดผิดพูดถูกต้องขออภัยด้วยนะคะ ตำแหน่งต่อมาความรักสำหรับคนโสดและคนมีคู่แล้วนะคะ ได้ แม่เหล็กแม่เหล็กเขาบอกว่าคนโสดในช่วงนี้อย่าเพิ่งไปคิดมีใครเพราะว่าสิ่งไหนที่มันเกลียดที่เราเกลียดเนี่ยมันจะไปดึงดูดเอาสิ่งนั้นเข้ามา แล้วจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้ดีในช่วงแรกที่เราเห็นเพราะมันเป็นช่วงโปรโมชั่นแต่มันจะไปดึงดูดเอาคนไม่จริงใจหรือบางทีมันก็อาจจะบางทีเราอาจจะไปรู้จักกับเขาแบบง่ายๆพูดคุยกันแล้วรู้จักกันแบบง่ายๆ พัฒนาความสัมพันธ์กันได้อย่างรวดเร็วมันก็เลยแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ยพูดคุยกันถูกคอถูกใจ แต่ไปเจอเอาคนเจ้าเล่ห์นะคะไปเจอคนเอาไม่จริงใจกับเราเข้าแล้วพอคบกันไปแล้วหมดโปรโมชั่นปุ๊บมีปากมีเสียงทะเลาะกันรุนแรงอยู่บ่อยๆนะคะหรือบางทีคนที่เข้ามาในชีวิตคุณอาจจะเป็นคนที่ รู้จักกันทางโลกออนไลน์ แล้วจะส่งผลทำให้คุณ เดือดร้อนได้เพราะเจอคนไม่จริงใจ กล้วยกล้วยในที่นี้เขาบอกเขาจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะหลอกได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่เรื่องความรักสำหรับคนโสดไม่โอเคสำหรับคนมีคู่ในช่วงนี้ก็ต้องระวังอย่าสวมหน้ากากเข้าหากันทำอะไรนะต้องทำบนความถูกต้อง นะคะถ้าเกิดว่าสวมหน้ากากเข้าหากันหรือถ้าเกิดว่าคุณอ่ะไม่ชอบใจอะไรแล้วก็พยายามจำจี้จำชัยบอกเขาอันนี้ฉันไม่ชอบนะอันนี้ฉันเกลียดนะอันนั้นฉันไม่ อย่าไปมีกฎเกณฑ์กับเขาเยอะมันเหมือนจะไปยิ่งบอกไม่ชอบมันยิ่งจะไปดึงดูดให้เขาเป็นนะคะสิ่งที่ดีคือคุยกันพูดคุยกันด้วยความทนุถนอมอ่อนหวานเข้าหากันถึงจะดีอย่าใช้คำพูดคำจาที่แรงๆเห็นไหมฝนตกฟ้าร้องเวลาฟ้าผ่าเปี้ยงมันน่ากลัว มันก็เลยจะทำให้คุณจะไม่ได้รับความจริงใจจากคู่ครองของคุณเพราะเขาไม่อยากมีปัญหาด้วยพูดแบบโกหกไปเลยดีกว่าเนี่ยสวมหน้ากากเข้าหาเนี่ยปุ๊บเนี่ยอะไรทุกอย่างก็พูดคุยได้ง่ายง่ายๆราบรื่นแล้วก็จะรู้สึกว่าที่เราพูดน่ะจริงทั้งที่โกหกนะคะเพราะฉะนั้นอยากได้ความจริงต้องมีเหตุผล ในที่นี้เขาบอกว่า สำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนคนโสดอาจจะพบรักทางออนไลน์ก็ต้องระวังนะส่วนคนมีคู่แล้วเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่า อย่า อาจจะมีคนโทรมาด้วยความหวังดีมาบอกว่าคู่ครองคุณเป็นอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้ถามก่อนนะ ถามก่อนอย่าเพิ่งที่จะไปฟันธงว่าใช่หรือไม่ใช่นะคะถ้าเกิดมันใช่ต้องคุยและเคลียร์กันดีๆจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องความรักมาดูเรื่องสุขภาพกันบ้าง สุขภาพของชาวราศีมีน เขาบอกว่าสุขภาพระวังเกี่ยวกับเรื่องโรคหัวใจนะเส้นเลือดตีบตันไปประมาณ2เส้นสำหรับชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเรื่องอาหารการกินสำคัญ คุณอย่าคิดว่าไม่อ้วนไม่อ้วนแล้วจะไม่เป็นนะคนผอมจะเป็นไขมันอุดตันเส้นเลือด คนอ้วนเนี่ยจะไปพอกที่ผิวหนังเสร็จแล้วถ้าเกิดว่ามันเกินจากนั้นมันก็จะไปพอกที่เส้นเลือดด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจแหละทั้งคนอ้วนไม่อ้วนพออายุเยอะแล้วเนี่ยมันควรต้องตรวจไม่ใช่ไปเจาะเลือดตรวจสุขภาพนะ ตรวจหัวใจต้องไปตรวจที่แผนกหัวใจโดยตรงเลยถึงจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นนะคะมีเกณฑ์ของการที่จะเป็นมีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจได้เขาบอกว่าร่างกายต้องการการพักผ่อนนะสำหรับชาวราศีมีนบางคนทำงานค่อนข้างหนักเกินไปแล้วร่างกายต้องการการชาร์จแบตแล้ว คุณจะต้องมีการ รีแลกซ์อย่างอื่นบ้างไม่ใช่อยู่แต่กับงานอย่างเดียวไม่งั้นเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเสียเงินเสียน้อยเสียยากนะเดี๋ยวเสียมากเสียง่ายนะคะ มนุษย์อวกาศในที่นี้ จะบอกถึงการที่เรียกว่าคุณอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่เป็นซึมเศร้ามีโรคส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะเพราะฉะนั้นระวังการที่คิดอะไรคนเดียวจินตนาการเองคนเดียวมโนคนเดียวมันจะไม่ทำให้ดีขึ้นมาได้ส่วนสำหรับใครที่มีเกณฑ์ของการเจ็บป่วยอยู่มันอาจจะทรงๆสุดๆนะเดี๋ยวดีบ้างไม่ดีบ้างเดี๋ยวเหมือนจะหายเดี๋ยวก็เป็นขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับบางคนเนี่ยดูแลสุขภาพเป็นอย่างดีก็เรียกได้ว่าคุณอาจจะไม่เป็นโรคใดเลยก็ได้แต่ใครที่ไม่ได้ดูแลสุขภาพต้องระมัดระวัง ดูแลเรื่องสุขภาพมีเกณฑ์ของการที่จะเป็นโรคหัวใจได้นะคะ อ่ะตำแหน่งต่อมา โชคลาภไปแล้วดูซิจะมีโชคลาภไหม โชคลาภในที่นี้ได้ จอยเกมนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสมีโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคลาภที่จะมาเติมเต็มในส่วนที่คุณกำลังขาดกำลังที่จะแย่ได้ แล้วก็ ลาภก้อนโตไหมก้อนโตสำหรับบางคน ต้องพูดอย่างนี้เลยไม่ใช่หมายถึงทุกคนก้อนโตสำหรับบางคนบางคนอาจจะได้ลาภลอยก้อนโตบางคนอาจจะเจอขุมทรัพย์ ด้วยการที่เรียกว่าได้รับมรดกบางคนอาจที่จะได้การงานที่ได้โปรเจกต์ใหญ่ๆเข้ามานะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงจังหวะที่เรียกว่ามีเกณฑ์มีโชคลาภพระอาทิตย์ขึ้นได้รับแสงสว่างและชีวิตที่กำลังมืดมัวกำลังจะได้รับแสงสว่างจากโชคลาภแล้วเป็นเลขเก่าๆเลขเดิมๆที่เคยเล่นนะคะ ในที่นี้ต้องมองเห็นเครื่องบินเครื่องบินเขาบอกว่าได้โชคลาภมาเร็วไปเร็วนะมาเร็วไปเร็วนั่นหมายถึงการที่เรียกว่ามีโชคลาภเข้ามาแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องพอมีเงินเข้ามามันก็มีเรื่องจับจ่ายใช้สอยหมดไปหมดไปกับการเดินทางหมดไปกับการท่องเที่ยวบ้างบางคนก็มีแผนที่จะเที่ยวนะคะแต่ไม่มีเงินก็อยากเที่ยวจะทำไงดีอ่ะมีโชคลาภเข้ามาก็ได้เที่ยวหรือบางคนก็มีแผนที่จะ ซื้อรถซื้อลาหรือบางคนก็มีแผนที่จะ ทำอะไรก็ตามทำธุรกิจทำอะไรก็ตาม ก็มีเรื่องที่จะต้องมีงานมีเงินเข้ามามีโชคลาภเข้ามามีเรื่องจับจ่ายหมดไปหรือบางคนอาจจะมีห่วงต่างๆอย่างเช่นห่วงคุณพ่อคุณแม่ห่วงลูกห่วงหลานหมดไปกับเรื่องห่วงต่างๆ โชคลาภมันก็จะไปกับความเป็นห่วงของคุณไม่ได้ใช้เองประมาณนี้นะคะมาดูการเสริมพลังบวกรับพลังบุญสำหรับชาวราศีมีนใบแรกเขาบอกให้ใส่เสื้อสีขาวหรือสีครีมในวันจันทร์ในช่วงเวลา 18:30 น.ถึง 19 น.เพื่อเสริมเสน่ห์นะคะเสริมเสน่ห์ให้คุณเป็นคนที่ดู พูดจาน่ารักน่าฟังมีผู้หลักผู้ใหญ่รักใคร่เมตตานะคะไพ่ใบต่อมา ให้ถวายสังฆทาน ถวายสังฆทานแล้วก็ใส่หนังสือสวดมนต์เข้าไปด้วยนะคะในวันพุธในช่วงเวลา 10:30 น.ถึง 10:50 น.อยู่ในช่วงนี้อย่าลืมเอาอาหารไปถวายก่อนเพลแบบนี้ต้องเตรียมอาหารของหวานของคาวไปด้วยนะคะ ทำในวันพุธเสริมเรื่องคำพูดคำจาของเราจะทำให้เราพูดจาเนี่ยดูน่ารักน่าฟังมากยิ่งขึ้นดูมีเสน่ห์ในการพูดมากมากยิ่งขึ้นมีคนเชื่อถือในคำพูดของคุณมากยิ่งขึ้นและเสริมเกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องคำพูดเรื่องเอกสารสัญญาต่างๆทำให้คุณมีความรอบคอบมากยิ่งขึ้นด้วย ถวายหนังสือถวายสังฆทานพร้อมหนังสือสวดมนต์นั่นหมายถึงว่าหนังสือสวดมนต์พระก็เอาไป บางทีญาติโยมไม่ใช่พระพระท่านสวดเป็นอยู่แล้วบางทีพระท่านก็ไปแจกญาติโยมที่สวดมนต์ไม่เป็นเพื่อไปเสริมให้เขามีความรู้ในด้านการสวดมนต์ก็ทำให้เรามีสติปัญญามากยิ่งขึ้นด้วย ใบต่อมาเขาบอกว่าให้นั่งสมาธิ ในวัน ในช่วงเวลา 22:30 น.ถึง 22:50 น.ในวันเสาร์นะคะโทษทุกภัยท้ายเสาร์เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เขาบอกว่าเหมือนชาวราศีมีนหรือลัคนามีนเนี่ยขาดสติ บางทีทำอะไรเนี่ยขาดสติในการยั้งคิดหรือไม่ก็สมาธิไม่ดีคือขาดสติในการยั้งคิดเนี่ยคือพร้อมบวกพร้อมชน เราอาจจะมีภาวะที่เครียดจากเรื่องอื่นมันก็ทำให้อะไรที่มากระทบใจเราสักนิดสักหน่อยปุ๊บนี่ฉันพร้อมบวกพร้อมชนเลยทีเดียวดังนั้นเราเขาบอกว่าให้นั่งสมาธิ ในวันเสาร์โทษทุกภัยทายเสาร์นั่นหมายถึงว่าวันเสาร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องด้านหน้าที่การงานอาจจะมีอุปสรรคติดขัดอาจจะมีคนคอยกลั่นแกล้งหรืออาจที่จะทำให้เรา ไปเสนอโปรเจกต์ต่างๆถูกยืดออกไปถูกผัดออกไปยังไม่ได้ยัง ไว้มาตอนนั้นไว้มาตอนนี้ทำให้เราต้องไปแล้วต้องไปซ้ำไปซากกว่าจะได้นะคะมันไม่ได้ได้อะไรง่ายๆเหมือนคนอื่นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณนั่งสมาธิมันจะมีสติมากยิ่งขึ้นว่า เอ้ย เราควรจะรับมือยังไงกับสิ่งเหล่านี้ เอ้ย เหตุการณ์อย่างนี้มันเคยเกิดขึ้น เราใช้วิธีแก้ไขแบบไหน มันจะทำให้คุณมีสติมากยิ่งขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เหมือนเราไปดับอะไรกำลังของดาวเสาร์ที่จะทำให้เกิดปัญหาต่างๆ จะทำให้เกิดการเจ็บป่วยต่างๆ ที่จะส่งผลทำให้การงานล่าช้าลงไป มันก็จะทำให้ไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมีนหรือลัคนามีนก็ต้องทำใน3หัวข้อนี้ ใครที่เชื่อก็ทำ ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องทำนะคะ สุดแล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคน อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ใครทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ สำหรับคลิปนี้จบเท่านี้แล้วนะคะ ใครสนใจอยากจะเรียนศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัว มาสอบถามค่าเรียนกันได้ แต่จริงๆแล้วศาสตร์ลูกเต๋าออราเคิลในรอบนี้มาดามสอนในราคาพิเศษ รับแค่ 20 ท่านเท่านั้น แค่เพียง 500 บาทค่าสอน รับ 20 ท่าน สอนในเดือนกรกฎาคม สอนออนไลน์ไม่ต้องเดินทาง นั่งเรียนออนไลน์ตื่นมา 10 โมงเช้าเริ่มสอน สอนถึง 4 โมงเย็นนะคะ คือ 16 นาฬิกา คุณสามารถพยากรณ์ได้เลย เพียงแต่ว่าคุณต้องโอนเงินจองที่ค่าโอนเงินค่าเรียนมาจองคิวนะคะ จองคิวไว้เพราะรับแค่ 20 คน ค่าเรียน 500 ค่าลูกเต๋า 1,200 บาท ค่าหนังสือ 200 ไม่ต้องมีค่าส่งนะคะ จัดส่งให้ฟรี ใครที่สนใจที่จะเรียนโอนเงินจองคิวเข้ามา ครบ 20 คนแล้วจะตัดทิ้ง จริงๆก็ต้องตัดทิ้งเพราะลูกเต๋าเหลืออีกแค่ 20 ชุดหมดแล้วค่ะ ไม่มีแล้วนะคะ ใครที่ไม่ได้เรียนรอบนี้ก็คือไม่มีละ ไม่ได้เรียนแล้ว เพราะผู้ผลิตเขาไม่ผลิตแล้วนะคะสำหรับ FC ท่านใดสนใจที่อยากที่จะดูดวงกับมาดาม ทัก inbox หรือ add ไลน์ส่วนตัวมาสอบถามค่าครูและมาจองคิวดูดวงได้ FC ที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม แชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานและเป็นค่าครูให้กับมาดามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ